ฉันไม่เคยท้อแท้ ฉันไม่เคยอ่อนแอ เพราะเส้นทางนี้ไม่ใช่ฉันที่เดินคนเดียว ยามที่ต้องผิดหวัง แต่บางสิ่งนั้นกลับไม่ย้ำว่าความจริงนั้น ฉันคือคนพิเศษ เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับ เป็นรายการที่จะได้ลงพื้นที่ดูแลครอบครัวกำพร้า ให้เข้าถึง การดูแลครอบครัวกำพร้ากันนะครับ เชิญชวนให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่เรามูลที่ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าเราลงพื้นที่กันนะครับ เราได้ ในจังหวัดระนองเนี่ยเราได้เครือข่ายของเรา นะฮะมาอีกหนึ่งท่านนะครับเป็น ท่านเป็น ครูบาอาจารย์นะครับอาจารย์ฮาฟิซ ยุทธอาจนะครับ อยู่ที่โรงเรียนพัฒนศาสตร์ที่กระเปอนะครับเป็น คนลงพื้นที่ทำงานนะฮะอย่างใกล้ชิดกับครอบครัวกำพร้า นะฮะเป็นผู้ที่เข้าใจและเรียนรู้งานได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวคงจะได้พาผู้ชมไปพบกับครอบครัวกำพร้าทั้งสี่ครอบครัวนะฮะอาจารย์ฮาฟิซยุติอาจเนี่ยจะนำพาพวกเรา ไปดูแลครอบครัวกำพร้ากันขอเชิญติดตามรับชมครับ
محمد رسول الله عليه صلاة الله محمد رسول الله عليه صلاة الله ผู้ถูกสร้างที่แสนงดงามรอซู
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับวันนี้เรามา ที่บ้านนี้มีคนห่วงใย บ้านเด็กกำพร้า จังหวัดระนองอำเภอ อำเภอตำบลม่วงกวงอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง ซึ่ง น้องเด็กกำพร้ามีชื่อว่าฟาริดาศรีวิสุทธิ์ ซึ่งเป็นเด็กกำพร้าที่อยู่ภายใต้การดูแลของ มูลนิธิศรัทธาชนนะครับ ซึ่ง น้องเป็นเด็กกำพร้าที่น่าสงสารและก็เป็นครอบครัวที่ได้เสีย ได้ได้ได้เสีย ผู้นำครอบครัวไปแล้วก็ได้อยู่กับแม่ ซึ่งเป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็กำลังที่อยู่ในวัยของการศึกษาครับก็
อย่ามากไป
ตอนนี้ ให้ ให้กะแนะนำตัวแล้วก็บอกเล่าเหตุการณ์ที่ได้ ได้ได้ได้เสียผู้นำครอบครัวครับก็ให้กะแนะนำตัวก่อน
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ฉันชื่อนางสาวกนกวรรณตรงติดลำ
มาที่ไหนที่ไปมา
เป็นคนจากจังหวัดบุรีรัมย์
อ่า
แต่แต่ตอนนี้ได้มาเข้าเป็นอิสลามแล้วค่ะ ประวัติความเป็นมาที่จะได้มาอยู่ที่นี่คือตอนแรก ย้ายมาตามพ่อกับแม่พ่อกับแม่มาทำงานก่อสร้างค่ะแล้วก็ทำงานที่สุราษฎร์ แล้วก็ได้มาเจอพ่อของน้องฟาริดาก็ได้พามาเข้าเป็นอิสลามที่ระนอง
เข้าอิสลามมากี่ปีแล้ว
ประมาณ แปดปีค่ะ
ทำดูละ แปดปี แล้วหลังหลังจากที่พ่อของน้องก็ได้จากจากไปชีวิตครอบครัวอะไรอย่างนี้เป็นเป็นแบบไหนบ้างเป็นยังไงบ้าง
หลังจากอ๋อพอดีมาอยู่ด้วยไอ้อะไรโต๊ะเขา เรียกเรียกเรียกว่าอะไร ตา
ตาของ
ตาเขา
ตาของเด็ก
ค่ะ
อ่า โต๊ะอะไรประมาณนี้นะ
เป็น ค่ะ พอดีว่าได้อยู่ด้วยเขาตอนอาศัยด้วยเขา ทีนี้พอพ่อของน้องเขาเสียก็ เขาก็ไอมีญาติมาให้
ไอ้ไอ้ที่พักพิงประมาณนี้ไหม
ค่ะ
อ๋อให้ที่พักพิงให้ที่อยู่อาศัย
ค่ะ
ครับ ก็แล้วหลังจากพ่อเสียชีวิตพ่อของเด็กเสียชีวิตพ่อของน้องฟาริดาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ชีวิตการเป็นอยู่ในครอบครัว ฐานะอะไรแบบนี้การทำมาหากินเป็นเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีแต่ไม่ถึงกับลำบากเท่าไหร่ก็พอช่วย น้องเขาก็ช่วยงานบ้าง
อืมทำดีแล้ว ตอนนี้ตอนนี้ประกอบอาชีพอะไร
ก็รับจ้างทั่วไปอะค่ะ
รับจ้างทั่วไปแกะสตออะไรประมาณนี้ที่อยู่ข้างหน้านะ
ค่ะ
แกะสตอ ก็แสดงว่าอาชีพไม่แน่นอน
ค่ะมันทำทำบ้างไม่ทำบ้างก็อะไร
ก็แล้วแต่ฤดู แล้วแต่ฤดูกาล
ค่ะ
ครับ เหนื่อยไหมที่ต้องมาเลี้ยงลูกต้องมาดูแลครอบครัวหลังจากที่บังก็ได้จากไปแล้ว
ก็ ไม่ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ค่ะ
ไม่เหนื่อย ก็ไม่เหนื่อยแต่ว่าต้องมีบ้างนะ
ค่ะ
มีบ้าง แล้วฐานะทางด้านการเงิน
ก็
เรื่องตังเรื่องอะไรประมาณนี้
ก็ไม่ค่อยขัดสนเท่าไหร่เพราะบางทีพี่พี่ก็ส่งมาให้ใช้บ้างบางที
ไม่ค่อยขัดสนก็ทำดูละ พี่นี่พี่
พี่พี่ชาย
พี่ชายที่อยู่บุรีรัมย์
ตอนนี้ก็ทำงานที่เกาะสมุยอะค่ะ
ครับก็หลังจากที่ได้ ซักประวัติแล้วก็ได้สัมภาษณ์ ตอนนี้น้องน้องเรียนที่ไหน
โรงเรียนบ้านสำนักค่ะ
โรงเรียนบ้านสำนักออกใกล้โรงเรียนอายุกี่ปีแล้ว
แปดปีแล้วค่ะ
แปดปีอยู่ปไหนนะ
อยู่ปสามค่ะ
เรา ปสามทำดูละ ก็ในในวันนี้นะครับก็สัตมูลนิธิศรัทธาชนได้ได้มอบไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ปัจจัยยังชีพให้กับครอบครัวน้องฟาริดาศรีวิสุทธิ์
محمد رسول الله عليه صلاة الله محمد رسول الله عليه صلاة الله ผู้ถูกสร้างที่แสนงดงามรอซูลุลลอฮ์แห่งอัลอิสลาม จะนานแค่ไหนฉันขอเดินตามอยู่บนเส้นทางของผู้ยิ่งใหญ่
ไปที่ ซอยบ้านท่ายางอีกซอยหนึ่งครับอำเภอกะเปอร์ตำบลม่วงกวงอำเภออำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองหมู่บ้านสำนัก ใกล้ๆกับโรงเรียนพัฒนศาสตร์ จริงๆแล้วตรงนี้เรียกว่าซอยท่าหัวนอน นะครับมีเด็กกำพร้าอยู่ ก็เป็นเด็กกำพร้าที่ ส่วนใหญ่แล้วมาอยู่กับ โต๊ะอยู่กับปู่ย่าตายายอะไรประมาณเนี้ยพ่อแม่ก็ไปได้ใหม่แล้วก็ทิ้งลูกแล้วก็จากกันไป ก็เป็นเด็กกำพร้าที่ ถือว่าน่าสงสาร ครับตอนนี้ก็ถึงแล้วบ้านเด็กกำพร้า
محمد رسول الله عليه صلاة الله محمد رسول الله عليه صلاة الله ผู้ถูกสร้างที่แสนงดงาม
ครับวันนี้เรามา เยี่ยมมาทำรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยเป็นบ้านของเด็กกำพร้าชื่อ พีรพัฒน์คศสวัสดิ์ครับอยู่ใน จังหวัดระนองหมู่สามตำบลม่วงกวงอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองนะครับซึ่งเด็กกำพร้าชื่อพีรพัฒน์ พีรพัฒน์คศสวัสดิ์ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียน โรงเรียนบ้านสำนักนะครับซึ่งอยู่ใกล้บ้านของน้องเองทีนี้แม่เป็นหญิงม่ายแล้วก็ลูกติดพ่อก็ลูกลูกติดมาด้วยนะครับลูกติดมาด้วยสองคนทีนี้เดิมทีตัวตัวแม่ของเขาที่ชื่อกะซาริฟาศรีเมืองกะมีลูกติดมาหนึ่งคนนะครับอายุตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดปีบังก็มีลูกติดมาสองคนทั้งทั้งนี้ทั้งนั้นเอาเป็นว่าบังได้เสียชีวิตไป แล้วก็ทิ้งทิ้งอามานะไว้ให้กับกับกะซึ่งกะที่มาแต่งกับบังก็ไม่ได้มีลูกด้วยหลังจากที่บังได้จากไปก็ทิ้งอามานะไว้ฝากอามานะไว้ก็คือเป็นยศพรแล้วก็พีรพัฒน์คศวัสดิ์
ค่ะ กะชื่อซาลิฟ้า
โอเค
ศรีเมืองนะคะอายุประมาณสามสิบเก้าเดิมทีเป็นคนภูเก็ต
อ่า เดิมทีเป็นมุสลิมไหม
ไม่ค่ะ
อ่าโอเคเป็นมวลลับ
มาได้กับ แฟนคนแรก
อ่าโอเคมาได้กับแฟนคนแรกแล้วว่าเขารับนับถือศาสนาอิสลาม นะครับเต็มเต็มรูปแบบ
ตอนบังเสียชีวิตเอ่อลูกเขาก็ยังเล็กอยู่อนุบาลหนึ่งกับอนุบาลสอง เมื่อก่อนก็จะตัดยางอยู่ที่พังงาเพราะว่าพ่อเขาไม่ค่อยสบายกลับมาอยู่ที่นี่ก็
อ๋อ
น้องต้องย้ายโรงเรียนจากที่นู่นมาที่นี่ แล้วก็วันที่ปะเขาเสียน้องเขาก็ไม่ได้ไปเพราะว่าเสียตอน หัวรุ่งประมาณตีสอง ก็พอพามาญาติกลับมาสู่เราก็ถึงจะรับน้องเข้าไป ก็ดีทำงานอะไรก็คือจะทำด้วยกันตลอดไปซื้อสตอไปตัดยางหรือว่าไปทำสวนอะไรจะไปด้วยกันก็จะพากันหมดทั้งสี่คนเขาก็ไม่ได้ปวดได้เจ็บอะไรแบบไปแบบสบาย ก็ลมหายใจค่อยหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเหตุการณ์เนาะ ตอนตอนแรกไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปพังงาก็พาเขาไปด้วยพอขากลับเขาบอกเขาว่าไม่กลับบ้านเลยขอแวะโรงพยาบาลเขาเขาเหนื่อย
อืม อืม
ก็พาแวะโรงพยาบาล ก็ช่วงหัวค่ำก็กินของอะไรสบายดีเนี่ยกินได้เยอะแต่พอตกดึกอ่ะเขาจะหอบจะเหนื่อย แล้วก็นางพยาบาลก็จะเรียกก่อนหน้านี้ก็ก็ไม่มีนะคือพอไปก็คือเข้าตอนเย็นวันนั้นอ่ะ
อืม
ก็ไปกลางหัวรุ่งต้องหาคนเดียวไง
อืม
คือเขาอยู่ก็คือจะได้ มีรายได้เพิ่มหลายอย่างเขาก็ทำหลายอย่างงาน
อืม
ยางที่นู่นก็ไม่ได้ตัดก็ต้องกลับมาอยู่ที่นี่ตอนพอเขาไม่สบายก็กลับมา อยากให้เขาเรียนศาสนาให้เขามีความรู้เรื่องด้านศาสนาอะไร
ครับวันนี้เราได้มามอบปัจจัยยังชีพแล้วก็ทุนการศึกษาให้กับบ้านน้องเด็กกำพร้า สองคนคือยศพรคศวัสดิ์และก็พีรพัฒน์คศวัสดิ์นะครับ ครับเป็นทุนการศึกษาแล้วก็ปัจจัยยังชีพเล็กๆน้อยๆจากมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและก็เด็กกำพร้าครับเดี๋ยวซากุมุลลอฮุค็อยรอนญะซา
محمد رسول الله عليه صلاة الله محمد رسول الله عليه صلاة الله ผู้ถูกสร้างที่แสนงดงาม
ครับตอนนี้เราก็ได้ไปเยี่ยมบ้านของผู้ประสานงานเด็กกำพร้า ซึ่งอยู่เขต ตำบลม่วงกวงอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง ซึ่งบ้านเด็กกำพร้าบ้านหลังนี้ เป็นบ้านที่พ่อพ่อบ้านเสียชีวิตและได้ทิ้งเด็กไว้หลายคน นะครับให้กะเขาดูแลซึ่งเดิมทีแล้วกะ ชีวิตครอบครัวเขาก็ ลำบากอยู่แล้วทีนี้ก็ต้องมารับเลี้ยงดูอีกดูลูกอีกประมาณ สี่ถึงห้า คนเนื่องมาจากว่ามีทั้งลูกลูกที่สามีทิ้งไว้ให้ทั้งที่เป็นเด็กกำพร้าและก็ไม่เป็นเด็กกำพร้าเดี๋ยวเราไปดูประวัติของกะเขานะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
محمد رسول الله عليه صلاة الله محمد رسول الله عليه صلاة الله ผู้ถูกสร้างที่แสนงดงาม
ครับวันนี้มาทำรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยซึ่งเป็นบ้านเด็กกำพร้า เด็กหญิงณัฐริยาอาหรับหมู่ที่สามตำบลม่วงกวงอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง ครับซึ่งเป็นเด็กกำพร้าที่กำลังศึกษาอยู่โรงเรียนบ้านสำนักตอนนี้น้องกำลังศึกษาอยู่ชั้นป สอง นะครับซึ่งเป็นน้องๆที่อยู่ภายใต้การดูแลของมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อ เพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าครับตอนนี้เราก็ไปเข้าสู่รายการให้ ให้ผู้ปกครองของเด็กกำพร้าแนะนำแนะนำตัวเกี่ยวกับชื่อแล้วก็ประวัติความเป็นมานะครับแล้วก็หลังจากที่บังได้เสียชีวิตไปแล้ว ได้พบกับเหตุการณ์อะไรมั่งชีวิตหลังจากที่บังได้เสียไปมีความลำบากยากเย็นขนาดไหนโอเคครับเชิญรับชมและก็รับฟังได้ ครับเชิญครับเลลาครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อ่าดิฉันนางกนกพรอาหรับค่ะ ชื่อเล่นชื่อไลลาค่ะ อายุ สี่สิบสาม ปีจ้ะ มีลูก สี่ คน มีผู้ชายหนึ่งคน แล้วก็ผู้หญิงอีก สาม คนค่ะ คนโตก็เรียนจบมสามแล้ว คนแรกคือได้แฟนแล้วก็เลิกกับแฟนค่ะ คนที่สองก็คือแฟนเขาพ่อของน้องก็เสียค่ะ อ่า แล้วก็คนที่สามก็คือได้เลิกกัน เพราะ ต้องมาดูแลรับผิดชอบลูกอีกสามคนที่เหลือค่ะ ก็ตอนนั้นที่พ่อน้องเขาเสียก็ท้องอยู่ตั้งครรภ์อยู่หกเดือนค่ะ ยังไม่ได้คลอดน้องก็ยังอยู่ในท้อง แล้วก็ อืมก็ถามว่าลำบากไหม เพราะว่าไปอยู่กับแฟนที่ภูเก็ต แล้วก็กลับมาอยู่ที่นี่ก็พาท้องกลับมา ตอนที่มาคลอดน้องเขาก็อยู่โดยลำพัง คือเลี้ยงลูกสองคนที่ติดมากับ อ่า กับแม่แล้วก็มาได้น้องอีกคนนึงค่ะ ก็ ลำบากพอดูเหมือนกัน
ครับอัลฮัมดุลิลละห์แสดงว่าลูกไม่ได้เจอหน้าพ่อเลย
ไม่ได้เจอเลย
ไม่ได้เจอหน้าพ่อเลย
محمد رسول الله عليه صلاة الله.
ก็เป็นบ้าน บ้านเด็กกำพร้าน้องณัฐริยาอาหรับ ที่ พ่อเขาได้จาก โลกดุนยานี้ไปแล้วก็มอบอามานะห์ให้กับแม่เขาซึ่งเป็นกะเลลานะครับ พี่น้องครับพี่น้องท่านใดต้องการที่จะ สนับสนุนส่งเสริม หรือว่าจะเป็นเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทุนทุนการศึกษาให้กับน้องๆเขานะครับ แล้วก็วันนี้มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาเพื่อเด็กกำพร้านี่คือส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเกี่ยวกับทุนการศึกษาให้น้องณัฐริยาอาหรับ ซึ่งเป็นทุนที่มาจากมูลนิธิ ศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรันยะซาครับขอบคุณมากครับ
محمد رسول الله عليه صلاة الله. محمد رسول الله عليه صلاة الله ผู้ถูกสร้างที่แสนงดงาม
ครับเข้าสู่รายการบ้านนี้มีคนห่วงใย ที่บ้านห้วยปิง หมู่ที่เจ็ด ตำบลราชกูฏอำเภอเมือง จังหวัดระนอง
จังหวัดระนอง
ครับบ้านนี้มีคนห่วงใยซึ่งเป็นบ้านเด็กกำพร้าที่ชื่อเด็กหญิงอังคณาช่วยชาติปัจจุบันเด็กหญิงอังคณาช่วยชาติเรียนอยู่โรงเรียนพัฒนศาสตร์วิทยาอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง ซึ่งเรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง อายุประมาณสิบสองปีตอนนี้นะครับ ก็ เรามาเข้าเรามาเข้าสู่ประวัติความเป็นมาของ เด็กหญิงอังคณาช่วยชาติผ่านผ่านโต๊ะที่ดูแลเลี้ยงดู แล้วก็ ให้ที่อยู่อาศัยกับน้องคนนี้นะครับ โต๊ะเดี๋ยวโต๊ะแนะนำตัวเองหน่อยโต๊ะชื่ออะไร
อาซาสินสูง
ฮะ
อาซาสินสูง
โอ้โต๊ะอายุกี่ปีครับ
ห้าสิบเก้าปี
ห้าสิบเก้าปีตอนนี้โต๊ะทำอาชีพอะไรครับ
ไม่ได้ทำไรเลี้ยง
ไม่ได้ทำอาชีพอะไร
จ้า
แล้วใครเป็นผู้ ส่งเสียเลี้ยงดู ให้ปัจจัยยังชีพเกี่ยวกับ
ลูก จ้า
การ ค่าเทอมไปเรียนอะไรไปเนี้ยส่งเด็กเรียนใครครับ
ลูก ลูก
ลูกลูกลูกก็คือ
จ้า อุไรทิพย์และก็สุไอโชอะไรเนี่ยสุดา
เป็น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 แม่ของ
จาก อุไรทิพย์เป็นแม่ของอังคณา
โอเคเป็นแม่ของ
สุดาเป็นผีของ แม่
อ่า
เป็นผีของอุไรทิพย์
ตอนนี้มะ แม่ของอังคณาช่วยชาติมีอายุ อายุอายุกี่ปีนะ
เราสามสิบสามมัน
สามสิบสามปี
จ้าสามสิบสามปี
สามสิบสามปี
เล่น
ครับ
เล่นกลางวังเล่นไกลวังเลย
ตอนนี้ มะทำอาชีพอะไร
ไม่ไกลนัก
อืมรับราชการค่ะ
รับราชการ
กูได้แค่
รับราชการเป็นครู
ค่ะ
สอนที่ไหนครับ
สอนที่โรงเรียนบ้านอ่าวน้ำบ่อค่ะ
จังหวัด
จังหวัดภูเก็ตค่ะ
จังหวัดภูเก็ตอ่าวน้ำบ่อ
ค่ะ
จังหวัดภูเก็ต มะมีสามีใหม่ยังครับ
มีแล้วค่ะ
มีแล้ว
ค่ะ
มีแล้ว โต๊ะลองเล่าเหตุการณ์ประวัติความเป็นมาที่พ่อของเขาได้เสียชีวิตหน่อย
พอเขาเป็นโรคปอด
โรคปอด
จ้าโรคปอด
โรคปอด เสียชีวิตไปประมาณกี่ปีแล้วนะ
สิบสองปี
ประมาณสิบสองปีแล้ว
จ้าจ้า
เดิมทีพ่อพ่อเขาเป็นมุสลิมหรือว่า
ไม่จ่ายเป็น
เราต่างศาสนิก
เป็นพุทธจ้า
ต่างศาสนิก เป็นคนละแวกเนี้ยนะ
จ้า
คนคือเป็นคนระนอง
จ้าจ้า
ครับเป็นคนระนองก่อนที่ว่าพ่อเขาจะเสียชีวิตแม่เขาจะไปเป็นอาชีพเป็นครูเป็นเป็นครูบรรจุเป็นครูรับราชการเนี่ย
ยังไม่ได้รับที่
พ่อพ่อเอายังไม่ได้รับ
จ้ายังเรียนไม่จบที่
อ๋อแม่ยังเรียนไม่จบดีแล้วพ่อพ่อทำอาชีพอะไร
จ้าปีที่ พอ ธรรมดารับจ้างทั่วไปมัน
อ๋อรับจ้างทั่วไปกรีดยางแทงปาล์มอะไรประมาณเนี้ยนะ
จ้า จ้า
โอเคครับเข้าใจเป็นที่เข้าใจกันเหนื่อยไหมต้องมาเลี้ยงลูกเด็กกำพร้าอยู่ต้องมาเลี้ยงหลานสี่ห้าคนแล้วก็เป็นอีกคนเป็นเด็กกำพร้าด้วย
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
จ้า
ไม่เหนื่อย ไม่ไม่เหนื่อยกายไม่เหนื่อยใจนะ
ต้องเรียน บางทีก็เหนื่อยใจกันเพราะเด็กมันดื้อ
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจดื้อไหมเรา
ตอนนี้ก็
ดื้อนะ
ค่ะ
โอเค โต๊ะมีคำมีมีอะไรนะมีความคาดหวังอะไรอยากได้อะไรจากตัวน้องก็มั่ง
อยากได้ให้ได้ความรู้ที่ดีหรือได้เรียนสูงๆจ้า
อ๋อเรียนสูงสูง อนาคตอยากเป็นนะครับ
เป็นครูค่ะ
เป็นครูทำไมถึงอยากเป็นครู
อยากสอนเด็กนักเรียนค่ะ
อยากสอนหนังสือ
ค่ะ
อยากสอนให้คนอื่นมีความรู้
ค่ะ
โอเคดีมากครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยไม่เคยรู้เรื่องของพ่อเลย
ค่ะ ไม่เคยค่ะ
พูดได้แค่
เคยเห็นรูปพ่อไหม
เคยค่ะ
ถ้าหากว่าพ่อยังอยู่เนี่ย ถ้าหากว่าเราเห็นหน้าพ่อเนี่ย เราคิดว่าเราจะบอกกับพ่อว่าอย่างไรบ้าง
محمد رسول الله عليه صلاة الله محمد رسول الله عليه صلاة الله ผู้ถูกสร้างที่แสนงดงาม
หนูรักพ่อมากๆ หนูอยากกอดพ่อมากๆค่ะ
ไหนฉันขอเดินตามอยู่บนเส้นทางของผู้ยิ่งใหญ่มุฮัมมัดุนรอซูลุลลอฮ์อะลัยฮิศอลาตุลลอฮ์มุฮัมมัดุนรอซูลุลลอฮ์อะลัยฮิศอลาตุลลอฮ์ ผู้ถูกสร้างที่แสนงดงาม
นี่เป็นทุนส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือ ช่วยเหลือน้องเด็กกำพร้าเด็กหญิงอังคณาช่วยชาติครับตำบลราชกูฏอำเภอเมืองจังหวัดระนองซึ่งเป็นทุนการศึกษาที่ได้รับจากมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้าครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยช่วยเหลือเด็กกำพร้าได้ตามหมายเลขที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
นั่นก็คือการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนครอบครัวกำพร้าทั้งสี่ครอบครัวโดยอาจารย์ฮาฟิซยุติอาจนะครับ ท่านผู้ชมสามารถร่วมช่วยเหลือครอบครัวกำพร้า ผ่านยังรายการบ้านนี้มีคนห่วงใยโดยมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า เห็นครอบครัวไหนต้องการให้ ทุนการศึกษาประจำหรือครั้งคราว เราในนามมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า ต้องขอขอบคุณนะยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนและเพิ่มพูนความดีงามครับวันนี้ รายการบ้านนี้มีคนห่วงใยต้องจากลากันด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับอินชาอัลลอฮ์เราจะกลับมาพบกันใหม่ใน บ้านนี้มีคนห่วงใยนะครับลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
เด็กกำพร้า
บ้านนี้มีคนห่วงใย สนับสนุนโดย มูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้า